ค่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพารวยเนาะค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพรพารวยไว้เด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาด แนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะ ค่ะคลิปนี้แอดก็ได้มากับแมซี่นิกเนาะค่ะ ซึ่งเพิ่นอยู่ในป่าเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะเพิ่นก็มาปฏิบัติธรรมเนาะค่ะ ซึ่งตอนนี้นี่ก็บ่อนเพิ่นนั่งสมาธิเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องปองไปเนาะค่ะเพิ่นได้เก้าพรรษาแล้วเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อบวชได้เก้าพรรษาแล้วค่ะแม่ซี่เพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากสร้างเนาะค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็อยากได้บ่อนที่ สิเอาพระประธานไว้เนาะค่ะ ซึ่งแอดก็สิพาไป เบิ่งบ่อนเพิ่นเอาพระประธานไว้เนาะค่ะ ซึ่งมันก็ ผุกับพังเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากทำบุญร่วมเพิ่นก็ติดต่อทางแอดมาได้เด้อค่ะเด้อ ค่ะ อันนี้ก็เป็น แบบบ้านๆเลยเด้อค่ะ เอฟ ซี ในดงในป่าค่ะ ค่ะ ซึ่งแอดได้มามื้อนี้ก็บ่พลาดที่สินำแนวทางดีๆ ฝาก เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องป้องปายเด้อค่ะเด้อ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี เอฟ ซี ที่ซอยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ก็แอดก็ขอให้ถือสามตัวตรงๆเด้อค่ะไล่ถ่ายรางวัลที่หนึ่งเลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายเด้อ
คงหมากน้ำหมากแม่ต้องมือคน
ค่ะนี่ก็สิเป็น บ่อนไว้พระประธานเนาะค่ะ ค่ะบ่อนไว้พระประธานเด้อพ่อแม่พี่น้องปองปายเด้อค่ะ อันนี้ก็ แม่ซี่เพิ่นก็อยากได้ บ่อนมาไว้พระประธานเนาะค่ะ ก็เป็นคือจังพี่น้องปองปายเห็นนี่แหละค่ะก็สิได้ศาลาเถียงหน้าเพิ่นว่าอย่าว่าสถานที่อย่าว่าศาลาเท่าเพิ่นว่าอยากได้จักเก่าต้นเนาะค่ะพ่อมุ่งสังกะสีขึ้นจังซี่เนาะค่ะ พ่อเอาพระประธานเพิ่นตั้งไว้พ่อบ่ได้เปียกเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็ ญาติธรรมที่มาร่วมนั่งสมาธิหรือว่ามาทำบุญมาปฏิบัติธรรมได้มีบ่อนนั่งบ่อนเศร้าเนาะค่ะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใด
เราต้องเลี้ยวออก
สนใจอยากร่วมทำบุญก็ติดต่อทางแอดมินมาได้เด้อค่ะเด้อ
น้ำมันถึงจะไหลออก ถ้ากด จุดจับดอกอ้อย ถ้ากด
ค่ะนี่ล่ะค่ะ เวลาฝนตกมันก็หัวเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายเด้อค่ะ ฝนตกมากก็หัว
น้ำลงข้างล่าง เอาออกซะตะปูมันต่อตะปูไม่เป็นไรตะปูน้อยๆนึง
ค่ะเมซี่เพิ่นก็ได้บวชมาเก้าพรรษาแปดพรรษาเก้าพรรษานี่แหละค่ะ เอฟ ซี ค่ะก็ได้มาอยู่ แต่ว่าเพิ่นเพิ่งมาอยู่ตรงนี้ได้สามปีนี่เนาะค่ะ เอฟ ซี สามปีแล้วเด้อค่ะเด้อ
อันนี้เอาออกก็ตะกดเอาไปตากไว้รั่วทำไม เอาไปตากไว้ ตากไว้ในเราตากผ้าเขานั่นน่ะ
ค่ะนี่แหละค่ะ เอฟ ซี ก็เป็นคือจัง เอฟ ซี พี่น้องปองปายเห็นนี่แหละค่ะแม่ซี่เพิ่นแม่ซี่นิกเนาะค่ะคุณแม่ซี่นิกเพิ่นก็อยากได้บ่อนพักศาลาเนาะค่ะ เฮ็ดศาลาน้อยๆเพิ่นว่าจักเก้าต้นพอมุงสังกะสี ไว้ท่าญาติธรรมมาปฏิบัติธรรมหรือว่ามาสวดมนต์นำพอได้มีบ่อนพักบ่อนเซาค่ะ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องปองปายเห็น เป็นจังใดหรือว่าอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างก็ติดต่อทางแอดมินมาได้เด้อ
ที่สี่ไร่มันก็กว้างอยู่ ก็อยากให้ญาติโยมมาตัดตรงนี้เดี๋ยวตัดหญ้าออกตรงนี้เลย
โอ้สิเด็กสิลำดับมาบัดนี้
เขายังไม่ได้ตัดเลย
ค่ะนี่ก็เป็น
ตัดไปเลย หน้าหน้าฝนอย่างนี้แหละ
อันนี้ คุณแม่คะอันนี้แม่นๆเหมือนเนาะค่ะสี่ไร่นี่
ฮะ จ้าใช่หมดเลยสี่ไร่ไปถึงโน่น
อืม
รั้วมีรั้วอยู่ อืม
อ๋อค่ะ
แล้วก็ ตรงเขตแดนกุฏิแม่ชีอยู่ตรง เป็นนาเขา
อ๋อค่ะ
นาลูกสาว
ค่ะ
เข้ามาอยู่ตรงนี้แม่ชีก็เลยลงออกไปอยู่ที่นั่น
ค่ะ
แต่มันโล่งตรงนี้มันอยู่ไม่ได้มันรั่ว
ค่ะ
ไปปก
ค่ะตรงนี้แม่ซี่เพิ่นไว้
ปกติน่ะจะมาปักกลดอยู่ตรงนี้แหละสวดมนต์ทำวัดที่นี่แต่ทีนี้น่ะมันรั่วมันอยู่ไม่ได้
อืม
สวดมนต์ที่นี่วันไหนฝนไม่ตกเพิ่งสวดได้วันไหนฝนตกก็สวดไม่ได้ก็ไปสวดอยู่โน่น ตรงที่พักนั่นน่ะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าจะเอาตรงนั้นแหละ
อืม
เสาเก้าต้นทำเหมือนศาลาริมทางนี่แหละ
ค่ะ
ศาลาน้อยริมทางก็เลยว่าอย่างนี้นะ คล้องใหญ่ก็มาไม่ได้เขาไม่เอาขึ้นรถให้
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมาซื้อคล้องเล็กเอา
ค่ะ
เพราะเราเพิ่งจะมาเริ่มต้นตรงนี้แหละ
ค่ะ
มันก็ยังไม่ยังไม่มีปัจจัยพอ
ค่ะ
อืม
ค่ะนี่ก็คุณแม่
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างนี้นะ
ค่ะคุณแม่นิกเนาะค่ะคุณแม่ชีนิกเนาะค่ะเพิ่นก็นี่แหละค่ะเพิ่นว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะค่ะ ค่ะถ้าญาติถ้า เอฟ ซี หรือว่าญาติธรรมทางใดเนาะค่ะอยากมาเฮ็ดมาสร้าง หรือว่ามาเฮ็ดหลังคาให้พระประธานเฮาก็ด้วยความยินยินดีเด้อค่ะเด้อเพราะว่าคุณแม่เพิ่นก็ต้อนรับ ตลอดเนาะค่ะ บ่ว่า เอฟ ซี ทางไกลทางไกลก็เดินทางมาร่วมบุญนำกันได้เด้อค่ะมาร่วมบุญ
มาได้อยู่หมด
ค่ะ ค่ะ
ก็ มีของสมนาคุณให้อยู่หรอพวกที่มาช่วยสร้างศาลานั่นนะ
ค่ะ <laughs> สาธุ
<laughs> มีของค้าขายให้อยู่
ค่ะสาธุสาธุค่ะ
วัตถุมงคลอะไรของค้าขายนี่แหละ
ค่ะ
มีให้อยู่ให้ทุกคนถึงถึงญาติโยมคนไหนไม่มาก็คือฝากไปให้อย่างนี้ก็มี
เพิ่นอยากเฮ็ดอีหยังบัดนี้ ทำความสะอาดสิ
ค่ะ
อืม
ป้าจะมันจะได้ตัวน้อง
ค่ะ
เอาไปให้หมด
เนาะ
ค่ะนี่เนาะค่ะ คุณ
จ้ะ
แม่ค่ะ
นั่นแหละจะพอมีศาลาใส่พระประธานเสร็จถ้าอุบาสกอุบาสิกาคนไหนอยากมาพักก็มีทุนทรัพย์มาก็จะสร้างกุฏิเรียงไว้
อืมค่ะ
พอได้เขามีที่พักเวลาเขาไม่สบายใจอย่างนี้นะให้เขามาพักพิง
ค่ะ
แล้วก็ปิดเป็นกุฏิส่วนตัว แล้วก็ไปทำงานได้ตามปกติอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะอืม
เออ อยากเป็นอย่างนั้นอยากให้ทุกคนนะมีแต่ความสุข ไม่อยากให้ทุกคนมีแต่ความทุกข์
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ให้มา ถ้าใครมีทุกข์ก็มาที่นี่ได้
ค่ะ
รับทุกคน
ค่ะ
มาได้ ทุกเวลา
พ่อไทยเอาไปนี่ว่างให้เพิ่น
แต่
ใช่แล้วแม่
เด้อเดี๋ยวน้อย
แต่มันรกสักหน่อยตอนนี้นะ
ค่ะ
<laughs> มันหน้าฝนมันรก
จ้า เออเวซี่ก็ถือแมวกัดแล้วก็เป็นสิบมือ
ได้สองอาทิตย์แล้วดิแมวกัดน่ะนะ
ค่ะ
แค่แน่แล้วเนาะ
เออวันนี้เอาผ้าออกแล้ว ทุกวันนี้มันหย่อนอย่างนี้ไม่ได้เลย ต้องอยู่อย่างนี้ตลอดคล้องคอไว้ตลอด
แถวแถวแหลมแหลมนี่แมวก็ได้
แมวเดยวนี่กัดนะ
แถวแหลมที่
เออถ่ายพระประธานให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย
ค่ะ
เพื่อเพิ่นสงสารเรา
โอ้บ่ได้ไปเมืองห้องกราบรถ
อืม
มันกลับ
ก็ปวด
ปีก <laughs> หักหมดแล้ว
หักข้างขุนมานั่งหันพอเฮ็ดนะเด้อพอเฮ็ดใหม่นะเด้อนี่
อ๋อมันถึง
จ้า
ค่อยเป็นค่อยไปละ
ค่ะค่อยเป็นค่อยไปเจ้ามาเขาก็สิมาเห็นนี่ล่ะ
แต่เด่นเด่น
เขาก็สิมาเห็นสองเทื่อนี่ล่ะมื้อนี้ยังมีบุญ
เราก็เอาก้อนหินมาไว้
มื้อนี้ยังมีเพิ่นบ่
กัน
มัน
ดึงมาจนได้นะ
ไม่ให้มันหัก
แต่จริงมันล่มลาดปาดเรื่องโยกจะกดเนี่ยผมโยก
ตอน เออ
ที่
มันโยก
ตอนตอนแรก
มันโยกมันละ
เรามีสองมือเรา
ล่มลาดปาดนี่
เป็นเป็นอันนี้ไหม
ก็ยกก้อนหินได้
อ่า
เป็นเตียง
แต่ตอนนี้เรามี
มันล่มไปสั่นนี่
ซื่อๆเนาะ
มือเดียวเรา
มันโยกมัน
จ้า
ยกไม่ได้
โยกผู้เดียว
ค่ะ
เออก็เลย
คันใจกันสั่งโยก
เรียกเข้ามาช่วย
โยกผู้เดียวแล้ว
อืม
จ้า
มาช่วยทำให้หน่อย
มันหาเรา
ซื้อพระอีหยังก็ละซื้ออีหยังก็ละ
ถ้าแม่ชีปกติแม่ชีทำเอาเองหรอกก็เลย
ซื้อจังได
ค่ะ
ว่าอย่างนี้แต่
ก็อ้อย
นี่นี่ตลอด
แม่ชีไม่
ใช่ดอก
แล้วมาหาเราอยู่
ปกติก็เลยว่าอย่างนี้นะ
คิดว่า
มันไม่โยกมัน
มือนี้มันใช้งานยังไม่ได้
พระท่านบ่หูจักอยู่มาจากหยังก็คุณแม่ คุณแม่
ฮะ
คุณแม่หลวงปู่เขามาจาก
หลวงปู่ทอดวัดศรีอภัยวันจังหวัดเลย
บุทร
บ่
อืม
พระองค์นี้ที่นราชมาจากหลวงปู่ทรหลวงปู่
พระชินราช
ก็
ทร
แม่นบ่
แม่นแม่น
ก็หลวงปู่ทอดนี่แหละ
พระชินราชเด้เนาะ
ค่ะ
อ่าที่นราช
อันละละไอ้หนิงนับถือเด้นี่
จังหวัดเลย
อืม
อืม
พระชินราชอีหนิง
อืม
ของหลวงปู่ทรท่านละวัน
หลวงปู่ท่านเอามาจากในโบสถ์ผมได้นี่
อืมหลวงปู่ทอนเฮา
อืม
ว่าตอนนั้นเราอยู่ที่ผาล้อมใช่ไหมเราไม่มีพระ
ขาเลาะ
เขา
ประธาน
ขาเลาะ
เขามาลักหามกับบ่ขึ้นตอนละวัน
อืม
ที่
เอาไปบ่ได้ที่แต่
อืม
เอาไปไม่ได้
ว่าบ่หนักนี่แหละ
โอ้
คันเพิ่
อืม
บ่มีบ่
เบาๆนี่
นบ่คันเพิ่นบ่ได้ไปอยู่นำผู้ใด
บ่มีไผมากล้าเอา
เอา
โอ้
เพิ่นเอา
ไปบ่ได้
คนมาลักเอาไปบ่ได้เลยเห็นบ่
บ่ขึ้นเลยเนาะคุณแม่เนาะ
เอาตอนนั้นอยู่
ไปบ่ได้
บ่
ที่บ้านน่ะนั่นน่ะ
คันเพิ่นบ่พอใจผู้ใดเพิ่นสิบ่ให้ยกมาเลยอ้อย
น้ำตาไหลออกมาเลยนะ จะไปเอาหลวงปู่มันหนักเนาะถ้าหลวงปู่อยากให้ลูกเอาไปน่ะ เบาๆหน่อยได้ไหม ยกเจ็ดคนขึ้นเลยไหม
บ่เพิ่นมา
ไปเอาขึ้นผาล้อมน่ะ ยกสามสิบคนโน่นเนี่ยถึงขึ้น
ฮะ การมีสุขมีลาภวาสนาเด้อให้ได้มาเห็น
เพื่อนอยากมาอยู่ที่นี่เพื่อนก็เลยเบา
มาทำบุญเฮ็ดสิสร้างเนาะอ้อยเนาะให้ถือเลขเบิดสุคนสุมานำกัน
อันนี้ เพิ่นเด้อบุญ
พอพออยู่ที่นี่ต้องปางสะดุ้งมารเท่านั้น
ค่ะ อยู่หลอดปลอดภัยเจริญรุ่งเรือง
อืม
ถึงอยู่ได้
หลานขอฝึก
แต่ว่าบ่หนักเลยนี่ย่อผู้เดียว
ไม่ไม่ไม่หนัก
ทางให้ลูกให้หลาน
ขึ้นแต่ละขา
พากันมาตั้งอยู่
เปิดบุญบารมี
อืม
สองคนขึ้น
ให้ลูกให้หลานได้มาอยู่
ตรงนี้น่ะ
สุขนี่ล่ะ
บ่หนักเลย
ปวกกินใกล้จะหมดแล้ว ไม่รู้จะหาอะไรมาตั้ง
อ๋อ
อืมก็เลยอยากได้ที่ตั้งเพลินน่ะนะ
อ๋อ
ไปนอนกับว่าหลับไปคิดน้ำเพิ่น
เออ
ไปยานมันหักลง
ฝนตกมารูหลังคานู่นน่ะ
อืม
เป็นหยังเนาะ
รั่วหมด
อืม
หลังคาก็ไปขอขอเก่าเข้ามา
ข่อยไม่เห็นแล้วอะ
นี่ใช่สวยมันจะ
เดี๋ยวนี้ ซุ้ม
จ้า
มาลงไปเลย
นาเก่าเขาแหม
ค่ะ
อืมว่ามีผู้เฮ็ด
เออ
ก็บ่บ่มีผู้เฮ็ดให้เพิ่นเนาะ
ขอเข้ามาไม้ไม้พวกนี้ซื้อเอาเขาขายให้สองพัน
ใช่อีอ่อนมาก
อืม
ไม้นี่น่ะที่มาตีนี่น่ะ
ขายสองพัน
อืม
มันนั่นก็ห่างแล้วเห็นบ่นั่นเห็นบ่นั่น
ไม้ ไม้สิบสองตัวเขาขายให้สอง
แต่คนผู้มามุ่งให้เห็นบ่
นั่นละข่อยบอกอี
พันก็เลยเอามาตี
มอง
อ่อนว่าอ่อนมองในครัวอีตอมเฮ็ดจังซี่ก็ห่าง
เดี๋ยว มองขั้วจอมเห็นบ่นั่น
ไปถ่ายครัวให้หน่อย
แต่คนเป็นผู้เฮ็ดเด้มันห่างมันเลยมันก็ได้
จ้า อือฮึ
ครัวก็พังเดี๋ยวนี้
นั่น ห่างแล้วไปไปท้ายเบิ่งขั้วดูนั่นเบิ่งดู
ฝนตกยืนกลางร่มทำ
งอมันบ่ได้เลย
บางนี่ติบอกบางที่คุณแม่ว่างนี่ล่ะติ
กับข้าวแหม
ว่า
ที่คุณแม่
เออ
ข้างโคนั่นก็จะได้เห็นบ่นั่นเห็นบ่
โอ้อันลูกสาวให้ว่างนี่เนาะ
เออที่ที่ตรงนี้แหละเขายกให้
จ้ะคุณแม่ก็เลยอยากคิดเฮ็ดว่ามองจิตใจเฮาคือว่าน่ะ
เออ ว่า จิตใจของเราอยากสร้างเป็นสถานที่
จ้ะ
ปฏิบัติธรรมของอุบาสกอุบาสิกา
จ้า
นี่ไหม
พวกที่แม่ขาวพ่อขาวอย่างนี้แหมถ้าเขา
บ่สิมาบ่
จ้าจากมา
อยากเข้ามาก็เข้ามาได้
ไม่แป้นปูกับบ่อึด
จ้า
ถึงจะมา
งัดเอาจากหันเนาะยายเนาะ
ถึงถึงมันจะเป็นที่ส่วนบุคคลก็ช่างแต่เขาถวายให้เราเราอยากให้ใครมาก็ได้อย่างนี้นะมันขึ้นอยู่กับแม่ชีนี่
จ้า นี่ละยายถึงพามา จ้า
จะใครมาก็ได้ถ้าคนที่ว่ารักการปฏิบัติธรรมอยากถือศีลภาวนาเข้ามาเลย
เฮ็ด ใส่พรมาส่งแล้วก็ แล้วให้พรคุณเมีย
ขั้ว ขั้วนั้นเป็นไห้ตัวนั้น
ใช่
เนาะพรมาส่ง
ห่างแล้วมาเฮ็ด
ข่อยบอกอีอ่อนน้อง
ยายไว้น้ำเพิ่น
มาห่าง
ข่อยอยู่ว่า
จ้าได้ได้
จักสองสามมื้อพรมาหาบ
นั่นก็จะรีบโดดเล่า
โอ้ได้ได้แม่ได้ได้ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
จ้า มาจอดน้ำแม่เพิ่น
ว่า
ที่มาที่ญาติโยมเข้ามาเพื่อหาสายบุญ
เราบ่มีผู้ขับรถให้
อืม
มาทำนี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
พลังมันมาเลย
มาเสียหยาเสียหยังทา
ค่ะนี่เนาะค่ะเอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องปองปายเด้อค่ะนี่ก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมน้อยๆเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะถ้า เอฟ ซี พรพระรวยท่านใดเนาะค่ะอยากมาซอยเฮ็ดซอยสร้างก็ติดต่อทางแอดมินใดเด้อค่ะ ซึ่งก็ขอคลิปนี้แอดก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะก็ขอให้แอดมินทุก ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงลำลำเรื่อยๆค่ะสวัสดีค่ะ